สวัสดีครับ ผมประสิทธิ์นะครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับและอยู่กับผมในช่องโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มนะครับวันนี้ผมมาจัดบูธนอกสถานี มาพร้อมกับรถรุ่น สี่ ประตู XLT เกียร์ธรรมดาคันนี้นะครับ ก็ด้วยคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองพัน ซีซี มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ารุ่น XLT ความสวยงามของรุ่นนี้จะสวยงามแค่ไหนแล้วก็น่าใช้แค่ไหนพร้อมแล้วเราไปชมกันครับ ครับสำหรับคันนี้จะเป็นรุ่นกระบะ สี่ ประตู XLT นะครับ เกียร์ธรรมดา คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า และเกียร์ธรรมดา หก สปีด ด้านหน้านะครับก็จะมีเส้นคาดโครเมียมตรงบริเวณกระจังหน้า เพิ่มความหรูหราให้กับบริเวณด้านหน้า พร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่เพื่อดักลมเข้าห้องเครื่องยนต์ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ทำให้ระบายอากาศจากห้องเครื่องยนต์ได้ค่อนข้างดี มาพร้อมกับไฟหน้าเป็น แอล อี ดี Multi Reflector นะครับ พร้อมไฟ Daytime Running Light เป็นรูปไฟตัว C เป็นเอกลักษณ์สวยงามแล้วก็ดูหรูหราด้วย สำหรับด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกหน้าให้ด้วยนะครับ มาพร้อมกับเส้นคาดโครเมียม เพิ่มความหรูหราอีกระดับหนึ่ง สำหรับด้านข้างนะครับก็จะมีคิ้วล้อขนาด สาม นิ้วที่ติดตั้งมาจากโรงงานเป็นการออกแบบดีไซน์ใหม่นะครับ เพื่อป้องกันริ้วรอยจากสะเก็ดหินหรือว่าดินโคลนที่ดีดขึ้นมาจากล้อนะครับ ล้อแม็กคันนี้ก็จะเป็นแม็กสิบเจ็ดนะครับ ขนาดยาง สองห้าห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด เป็นแม็กอลูมิเนียมอลลอยสำหรับด้านข้างนะครับก็จะมีบันไดข้างมาพร้อมจากโรงงานนะครับเนื่องจากเป็นรถรุ่นสี่ประตูยกสูงนะครับก็จะมีบันไดข้างติดตั้งมาพร้อมนะครับเผื่อสำหรับคุณลูกค้าขึ้นรถลงรถก็สะดวกทำได้ค่อนข้างง่ายนะครับ คันนี้ได้กระจกมองข้ามพร้อมไฟเลี้ยวแล้วนะครับแล้วก็ปรับด้วยไฟฟ้าด้วยปรับไฟฟ้า มือเปิดประตูเป็นแบบกุญแจแบบ keyless นะครับ สามารถล้วงเพื่อเปิดประตู ได้เลยนะครับ แล้วก็แตะ touch pad เพื่อเป็นการล็อกประตูได้เลยนะครับ สะดวกสบายนะครับ เผื่อคุณลูกค้าเอากุญแจไว้ในกระเป๋าก็ไม่จำเป็นต้องไปรื้อค้นจาก กระเป๋า ขอแค่มีกุญแจอยู่ข้างรถเราล้วงเปิดประตูได้เลยนะครับ สำหรับด้านท้ายนะครับ ก็จะมีบันไดข้างนะครับ จากโรงงานนะครับสำหรับขึ้นลงหยิบสัมภาระด้านท้ายกระบะจากด้านข้างได้เลย ไม่ต้องเสียเวลาเดินไปถึงท้ายรถถึงจะหยิบของได้ รุ่น XLT คันนี้ก็จะมีตัวโลโก้ ตัวอักษรแสดงสัญลักษณ์ชัดเจนนะครับ ฝาท้ายก็จะเป็นฝาท้ายดีไซน์ใหม่นะครับ มีปั๊มตัวอักษร Ranger อยู่ที่บริเวณฝากระบะท้าย มาพร้อมกับกล้องมองหลังนะครับ ภาพก็จะไปปรากฏอยู่ที่จอกลาง built-in สวยงามแล้วก็เรียบร้อยนะครับ มีไฟเบรกดวงที่สาม กันชนท้ายติดตั้งจากโรงงานพร้อมนะครับ ทำสีเดียวกับตัวรถ ท้ายกระบะค่อนข้างกว้างและลึกนะครับ ถ้าเทียบแล้วเนี่ยหรือว่าสังเกตก็จะเห็นว่าลึกกว่าค่ายอื่นๆ ซุ้มล้อก็เล็กลงนะครับทำให้พื้นที่ในการวางสัมภาระด้านท้ายเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันครับ ครับสำหรับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วนะครับ มีปุ่มปรับเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับ และมีล็อกความเร็ว Cruise Control ที่พวงมาลัยพร้อมนะครับ หลังพวงมาลัยก็จะเป็นจอเรือนไมล์เป็นแบบจอสีนะครับ ขนาด แปด นิ้ว นะครับ แสดงโหมดการขับขี่หรือว่าแสดงเรื่องอัตราการสิ้นเปลืองได้เลยนะครับ มีใบปัดน้ำฝนอัตโนมัติ นะครับ มีสวิตช์ไฟหน้าเป็นแบบอัตโนมัติด้วย ปรับสูงต่ำได้ด้วยนะครับ เป็นพุชสตาร์ทแล้ว สำหรับภายในนะครับ ดีไซน์ใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดินคอนโซลตะเข็บนะครับ ก็ เป็นลายแบบ piano black เพิ่มความหรูหราให้กับบริเวณคอนโซลหน้านะครับ ได้จอขนาดใหญ่ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ เมนูภาษาไทยนะครับ เป็นแบบ multi-touch สามารถ เชื่อมต่อ แอปพลิเคชัน Ford Pass ได้นะครับ สั่งงานสตาร์ทรถ ล็อกรถ หรือว่าปลดล็อกจากมือถือได้เลยนะครับ และยังเชื่อมต่อพวก Ford Pass และยังเชื่อมต่อพวก Android Auto Apple CarPlay หรือว่า Bluetooth ได้หมดนะครับ มี wireless charge มาพร้อมนะครับ พร้อมช่องต่อชาร์จไฟเป็นแบบ แอล อี ดี เอ่อเป็นแบบ ยู เอส บี และ ยู เอส บี ซี คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีด นะครับ สำหรับที่นั่งตอนสองก็จะมีแอร์ปรับอากาศให้นะครับ มีช่องต่อไฟ จบไปแล้วนะครับกับรุ่น สี่ ประตู XLT เกียร์ธรรมดาคันนี้นะครับ คุณลูกค้าท่านไหนสนใจโทรติดต่อหาผมได้เลยนะครับ ผมประสิทธิ์โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง หรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ พี อาร์ เอ เอส ไอ ที ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง บันทึกเบอร์โทรน่าจะขึ้นไลน์อยู่แล้วนะครับ และช่องทาง YouTube นะครับ โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ ครับ ก็โทรมาสอบถามเรื่องการจัดแคมเปญ โทรมาสอบถามเรื่องการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นหลากหลายให้กับคุณลูกค้าได้เลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นออกรถใช้เงินน้อย หรือโปรโมชั่นชุดแต่งรอบคัน หรือว่าดอกเบี้ยพิเศษ โทรติดต่อมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้ามีรุ่นไหนที่จะนำมาแนะนำหรือว่า โปรโมชั่นไหนเด็ดๆโดนๆผมจะนำมาแนะนำให้เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ